สามกลลวงหลอกขายเลเซอร์หลุมสิวที่คุณถูกโกหกมากที่สุด
ใครขายเราแบบนี้หนีไปหนีไป
หนึ่ง Microneedling ลึกกว่า กระตุ้นเนื้อหลุมสิวได้ดีกว่า สอง Pico รักษาหลุมสิวได้ดีที่สุด สาม ทำแล้วไม่ต้องพักฟื้น แต่งหน้าได้เลย หนึ่ง Microneedling ลึกกว่า ดีกว่า โอ้ยดีมเจอประจำเลยนะคะ Microneedling คืออะไรคะ
จริงๆ แล้วมันมีหลายยี่ห้อมากเลยนะคะ ในคลิปนี้เราจะไม่พูดถึงชื่อยี่ห้อก็แล้วกันนะ เพราะว่าเราอะให้ con ไง <laughs> pro and con นะคะ ข้อดีข้อเสียแต่เราจะไม่โจมตียี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งนะคะ ดรีมก็เลยจะพูดเป็นหมวดหมู่ของ microneedling จักรวาล microneedling ไปเลยก็แล้วกันค่ะ
มันคือเครื่องมือนะคะในการ resurfacing กลุ่มแรก ๆ เลยค่ะ ยุคที่แบบคุณปู่คุณย่าเราใช้กันนะคะ ก็เป็นลักษณะของเข็มเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เกิดภาวะของการ cell injury นะคะ จ้วงให้เกิดแผลค่ะ แบบ randomize ค่ะ จ้วงแบบจ้วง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 ลงไปนะคะ ซึ่งแผลที่เกิดขึ้นเนี่ยดรีมเคยอธิบายไปหลายคลิปแล้วนะคะ ว่าแผลจาก microneedling เนี่ย สมัยก่อนน่ะมันดีไง เพราะว่าเรายังไม่มีเทคโนโลยีอะไรที่มันหลังๆมานะคะ ที่มันแบบเป็นแผลที่มันสวยมากขึ้นละเอียดมากขึ้นมาไง เพราะฉะนั้นแล้ว microneedling ที่คุณปู่คุณย่าเราใช้นั่นแหละมันโอ้โหเลิศ perfect แล้วค่ะ ดีกว่าไอ้พวก dermabrasion ที่แบบว่าเหมือนลูกกลิ้งหน้าถลกหนังหน้าอะไรงั้นเป็นไหนๆเลยค่ะ แต่แล้วนะคะบังเอิญในยุคนี้เรามีแบบอะไรอะพลังงานที่เล็กขึ้นอะก็คือนาโนใช่ไหมคะ เป็น nano fractional ก็มีแล้วนะคะ มีเป็นแบบถึงขนาดเล็กสุดก็คือแบบ pico ก็มีแล้วด้วยอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยทำให้น้อง microneedling อะค่ะ คือกลายเป็นแผลที่เป็นลักษณะที่ใหญ่ไปเลยค่ะ ใหญ่แล้วก็ดู randomize นะคะ ดูเป็นแผลที่เรียงตัวไม่เป็นระเบียบค่ะ สู้พวกกลุ่มเลเซอร์หรือว่าเครื่องมือ resurfacing ล่าสุดมาไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเข็มที่ว่านี้นะคะ แต่ละยี่ห้อมันหนีไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกค่ะ มันอาจจะจดลิขสิทธิ์นะคะ ความแตกต่างของมันอยู่ในแง่มุมของปล่อยค่าพลังงานนะคะ ว่าหนึ่งเข็มออกมากี่มิลลิจูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นิดหน่อยค่ะ แต่หลักๆเลยก็คือคล้ายกันมากเลยค่ะ เกิดแผลลักษณะแบบเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ
ยี่ห้ออะไรนะคะ ลองไปสืบค้นกันเองแค่พิมพ์อากูค่ะว่า micro needling ยี่ห้อ เดี๋ยวมันขึ้นมาเองอะค่ะ เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ราคาก็มีตั้งแต่แบบหลักร้อยก็มีนะ เออจนไปถึงหลักหมื่นแบบเฉียดเกือบแสนก็มี
ซึ่งบางยี่ห้อนะคะก็เป็น microneedling นะคะที่ไม่ปล่อยพลังงานอะไรเลย อันนี้มันก็จะถูกหน่อยค่ะ แล้วก็อีกแบบปล่อยพลังงานได้แต่เป็นพลังงานแบบคลื่นไฟฟ้านะคะ ก็จะแพงขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ว่ามันก็อยู่ใน rate แบบมาทำหน้าครั้งหนึ่งไม่น่าจะถึง ห้าพัน หรอกค่ะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือปล่อยพลังงานแบบ radio frequency ที่คล้ายกับ Venus Viva ของ หมอดรีม เนี่ยแหละค่ะ คือเป็น อาร์ เอฟ ไง เออ ปล่อย อาร์ เอฟ มาได้เป็นคลื่นความถี่วิทยุนะคะ อันเนี้ยมันก็จะมีราคาแบบตั้งแต่ ห้าพัน ขึ้นไปนะคะ จนถึงแบบ หก เจ็ด แปด หมื่นก็มีขึ้นอยู่กับภาพลักษณ์ของแบรนด์นะคะ แต่แล้วแผลที่ได้ออกมานะคะ มันก็คือแผลแบบ microneedling ใกล้เคียงกันมากเลยค่ะ ไม่ได้แตกต่างอะไรกัน ขนาดนั้นนะคะ จุดข้อด้อยของน้อง microneedling ก็คือว่าเขาเป็นเทคโนโลยีที่มันเก่าไปแล้วแหละ รุ่นคุณปู่คุณย่าเราใช้มาแล้วก็ดันโดนแบบว่าพวกเครื่องมือ resurfacing รุ่นน้องๆนะคะ มาเบียดค่ะ เบียดทับนะคะ อย่างเช่น Venus Viva ของหมอดรีมก็เป็น Nano Fractional Radio Frequency ก็คือรุ่นถัดมาแล้วนะคะถูกมาเบียดส่วนกินแบ่งตลาดค่ะ ว่าเราสามารถทำแผลได้ละเอียดมากกว่า แผลเรียงสวยกว่า และแผลมีขนาดที่เล็กกว่า ดังนั้นแล้วเนื้อเยื่อที่มันขึ้นมาใหม่ มันก็จะเรียงตัวเป็นระเบียบที่สวยกว่าให้ผลงานเรื่อง texture ที่ดีกว่าไง
เขาก็เลยแบบไม่ยอมแพ้ไง เออฉันจะคิดหาอะไรดีนะหาคำโฆษณาอะไรที่มันสามารถบัฟวีนัสวีว่าหมอดรีมได้
ลึกกว่าค่ะ ดีกว่าไง ถ้าเกิดว่ามันลึกกว่า มันจะกระตุ้นเนื้อได้มากกว่า ผิดเลยค่ะ
อันนี้มันเป็นประสบการณ์จริงเลยนะคะที่ดรีมเจอในคนไข้ของดรีมในคลินิกนี่แหละก็คือว่าเขาซื้อคอร์สรักษาหลุมสิวกับหมอดรีมอยู่ดีๆนั่นแหละเสร็จปั๊บอะไปเจอคลินิกอื่นบัฟค่ะว่าเนี่ย microneedling ของเขายี่ห้อตืดนี่นะมันดีกว่าวีนัสวีว่าที่คุณลูกค้าทำอยู่นะคะเพราะว่ามันลึกกว่าและกระตุ้นสร้างเนื้อใหม่ได้ดีกว่าวีนัสวีว่าอีกค่ะเสร็จปั๊บคนไข้หมอดรีมก็ปั่นใจค่ะไปซื้อคอร์สที่นั่นอีกห้าครั้งนะคะแล้วก็ซมซานกลับมาซบอกหมอดรีมตรงที่บอกว่า
หน้าไหม้ <laughs> คืออันนี้นะคะ ไอ้เรื่องหน้าไหม้เนี่ย มันไม่ได้เป็นทุกคน microneedling ไม่ได้ทำให้คนไข้หน้าไหม้นะคะ แต่ว่าดรีมจะบอกว่า microneedling เนี่ยมันเป็นอะไรที่ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบเหมือนหมอดรีมเป็นแม่ครัวนะคะทำอาหาร คือการทำเลเซอร์มันก็คล้ายๆกับทำอาหารนะคะ คือเราจะต้องแบบประคับประคองนะคะ เปิดไฟในแบบที่พอดิบพอดี อาหารเราถึงจะสุกกลมกล่อมแบบพอดีไง เออ ไม่แข็งกระด้างเกินไปนะคะ ไม่ได้แบบว่านิ่มเละจนไม่สุกนะคะ เออ มัน มัน มันมีความเป็นศิลปะที่คล้ายคลึงกันค่ะ พูดในฐานะของ user ค่ะ ก็คือตัว microneedling เนี่ย มันคุมพลังงานยากกว่านะคะ ยากกว่า Nano Fractional Radio Frequency ของ Venus Viva ไงหมอดรีมก็เลยใช้ Venus Viva ด้วยในกรณีนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็อยากจะควบคุมเครื่องที่มันง่ายขึ้นนะคะ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงสภาวะของ complication ภาวะแทรกซ้อนเรื่องหน้าไหม้อะไรแบบนี้ลงไปค่ะ เพราะว่าการทำ resurfacing อ่ะ เราอ่ะจะต้องวนเวียนอยู่กับการ challenge ค่ะ challenge เซลล์ผิวหนังเนื้อเยื่อของคนไข้อ่ะว่า อย่าให้มันเยอะเกินไปนะ มันเยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะไหม้อย่างเงี้ยค่ะ เรา challenge กันอยู่อย่างเงี้ยทุกๆวันทุกๆ session ของคนไข้ที่มาทำนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยตัว Nano Fractional Radio Frequency ของ Venus Viva มันช่วยหมอดรีมได้เยอะเลยค่ะ แต่ถ้าเป็น Micro Needling มันจะคุมยากมากขึ้น แต่ก็ไม่ได้แปลว่าคุมไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณหมอที่เขาทำเนี่ยเขาจะต้องแบบมีความไม่ละโมบโลภมากอะค่ะ คือจะแบบซัดพลังงานตู้มแบบใหญ่ไปเลย อยากให้คนไข้หลุมสิวหายไวๆอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้ค่ะ เพราะมันคุมยากกว่า
ทีเนี้ยกลับมากลับมากลับมานะคะเขาบอกว่าลึกกว่าแล้วดีกว่ายังไงอะเออหมอ
คือดรีมขอถามกลับได้ไหมคะว่าเราต้องการจะลึกไปถึงขนาดไหนอะคะ ต้องการจะลึกไปถึงกระดูกเลยหรือเปล่า <laughs> นะคะอ่ะจริงๆค่ะ คือถ้าบอกว่า microneedling เนี่ยลึกกว่าเนี่ยดรีมก็ไม่ได้เถียงอะไรหรอกนะคะ เพราะว่าในรุ่นบางรุ่นเนี่ยมันสามารถปรับเข็มหัวของเขาอะค่ะได้ถึง เจ็ดมิลลิเมตรเลยนะคะ เจ็ดมิลลิเมตรนี่มันเข้าไปถึง โอ้ยเลยชั้นไขมันไปอีกมั้งนะคะ คือลึกมากเลยค่ะ แต่ซึ่งตอนนี้นะคะยังไม่ได้ผ่านอย.ไทยนะคะไอหัว เจ็ด มิลเนี่ยจะมียี่ห้อหนึ่งที่สามารถทำได้ลึกที่สุดขนาดนั้นเลยค่ะ โอเค ไม่เถียงค่ะว่ามันลึกกว่า Venus Viva แน่นอน เพราะว่ามันเป็นเข็มไหมคะ มันคือเข็มเลย อย่าง Venus Viva มันเป็นหัวพินนะคะ เป็นหัวพินที่แบบว่าเป็น nano fractional radio frequency นะคะ ที่เขาจะเจาะลงไปที่ชั้นหนังกำพร้าค่ะ แล้วก็หยอดพลังงานนะคะ ตัดผ่านลงไปค่ะทำให้เกิดแผลแบบ microdermal wound เพราะว่าเป็นพลังงานที่ตัดลงไปเป็น สิบยกกำลังลบเก้ามันก็จะเกิดแผลที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงเป็น สิบยกกำลังลบหก ก็คือได้แผลไมโครพอดีค่ะ แต่ถ้ามันเป็นแผลของ microneedling ที่ดิมบอกว่ามันมันจะเป็นแผลที่มันใหญ่กว่านะคะ ไม่ได้ละเอียดเท่า Venus Viva เพราะว่าพลังงานของเขาอะคือตัวเข็มเขาก็ขนาดไมโครแล้วนึกออกปะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องใหญ่กว่าค่ะ ใหญ่กว่าไมโครอยู่แล้วค่ะ อาจจะเป็นแบบว่าแผลขนาดใหญ่แบบสิบยกกำลังลบสามหรืออะไรก็ว่ากันไปเนี่ยยังไม่รวมข้อเปรียบเทียบที่บอกว่า pin ของ Venus Viva เนี่ยมันมีทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ pin เลยนะคะ แบบว่าจิกไปทีนึงก็คือเกิดแผล หนึ่งร้อยหกสิบ จุดอ่ะ หรือว่าอีกหัวนึงมันก็จะเป็น แปดสิบ จุดนะคะ เนี่ยยังไงก็เยอะกว่าพวกกลุ่ม microneedling ค่ะที่จิกลงไปนะคะ จ้วงลงไปยังไงค่ะ ส่วนมากมันมากสุดมันก็จะ สามสิบหก จุดอะสามสิบหก บาดแผลต่อการจ้วงหนึ่งครั้งอะค่ะ ดังนั้นแล้วแผลที่ได้มันก็จะหยาบกว่าค่ะ แต่ว่าคนที่ต้องการปรับ texture คือคนหลุมสิวมันมีปัญหาเรื่อง texture เยอะๆไง เราต้องการแผลที่ละเอียดเยอะๆนะคะ ถึงจะได้ texture ออกมาที่สวยกว่าค่ะ microneedling นะคะ ลึกกว่าก็จริงนะคะ ถ้าเราใช้เข็มเบอร์ที่มันปรับลึกได้อะค่ะ มันลึกเลยเพราะด้วยกลไกของ Venus Viva มันแค่จิกอยู่ชั้นหนังกำพร้าแล้วก็หยอดพลังงานลงไปคัดเนื้อเยื่อให้ถึงชั้นหนังแท้ค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการการจ้วงอะไรลงไปลึกเกินหนังแท้แล้วนะคะทุกคน เพราะว่าเราต้องการแค่แผลเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่มันสวยๆ ไปกระตุ้นแค่ชั้นหนังแท้ก็พอค่ะ ซึ่งไอชั้นหนังแท้มันมีอะไร มันมี fibroblast progenitor cell มันมี fibroblast cell ค่ะ อยู่นั่นเองอะ
ไม่รู้จักใช่ไหมล่ะ แวะไปฟังสเต็มเซลล์วันโอวันแทนแล้วกันนะคะ ไม่อธิบายแล้วค่ะ
ไอเซลล์พวกนี้นะคะ มันสามารถค่ะมาซ่อมแซมเยียวยาบาดแผลนะคะ ที่อยู่ตรงชั้นหนังแท้ที่มันเกิดขึ้นได้ค่ะ พอมันซ่อมแซมบาดแผลแล้วมันก็สร้างเนื้อเยื่อใหม่ๆอะค่ะ เข้ามาแทรกตรงบริเวณบาดแผลไง ก็เลยทำให้เรามีผิวที่สวยงามเรียงระเบียบยิ่งขึ้นนะคะ ตามบาดแผลที่เราสร้างค่ะ ซึ่งถ้าน้องเซลล์คนนั้นนะคะบอกว่า microneedling เนี่ยมันจ้วงได้ลึกกว่า Venus Viva ของหมอดรีม เพราะฉะนั้นแล้วมันจะสร้างเนื้อใหม่ออกมาได้ดีกว่าเนี่ยนะคะดรีมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยค่ะ เพราะว่าอยากจะลึกถึงไหนอะลูก เออ คือ Venus Viva ก็แบบว่ามันก็กระตุ้นหนังแท้ได้แล้วอะเออ อันเนี้ย microneedling จะให้มันไปถึงไขมันเพื่อ เพื่ออะไรสลายไขมันหรอ เออ ซึ่งไม่ก็ไม่เกี่ยวกับงานหลุมสิวอยู่แล้วไง เพราะฉะนั้นข้อแรกนะคะ microneedling ลึกกว่า กระตุ้นเนื้อหลุมสิวได้ดีกว่า ผิดโกหก สอง Pico ดีที่สุด
โอ้ยดีว่ากระแสของ Pico นะคะเริ่มซาซาลงมาแล้วนะคะ เพราะว่ามีหลายคนมีคนไข้หลายคนไปทำมาค่ะ แล้วก็มาหาหมอดรีมแล้วก็บอกว่า
เออหมอมันก็ดูหน้าใสขึ้นนะ แต่ว่าเรื่องหลุมสิวอะมองไม่ค่อยชัดเจนเลยค่ะ ว่ามันดีขึ้นอะไรยังไงนะคะ และยิ่งคนที่โอ้โห เจนเวทีตรงนี้มามากนะคะ รักษาหลุมสิวเป็นสิบปีแล้วค่ะ แล้วก็ไปลอง Pico มาใหม่เขายิ่งบอกเลยว่า ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่นะคะ เพราะดรีมเคยทำคลิปไปแล้วค่ะว่าเครื่อง Pico ไม่ใช่เครื่อง resurfacing มันไม่ได้เกิดมาเพื่อหลุมสิวนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในข้อสองเนี่ยมันก็จะดีที่สุดเป็นไปไม่ได้ค่ะ
เพราะอะไรค่ะ Pico นี่นะคะเป็นนวัตกรรมเดี๋ยวเราเล่าสั้นๆกันแล้วกันเคยเล่ายาวๆไปในคลิปแล้วนะคะ
Pico เนี่ยเป็นนวัตกรรมนะคะที่ออกมาค่ะเพื่อมาบัฟนะคะรุ่นเก่ารุ่นพี่ของเขาก็คือ Q-Switch ค่ะ Q-Switch Laser เนี่ยซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะมันจะปล่อยพลังงานมุ่งไปที่ target หลักก็คือเม็ดสีค่ะ เม็ดสีเมลานินที่อยู่ในผิวของเรานะคะเพื่อไปทำลายเม็ดสีค่ะให้มันแตกละเอียดนะคะเป็นเม็ดเล็กๆๆๆแล้วก็ให้ตัวเม็ดเลือดขาวเรานะคะมากัดกินเศษเม็ดสีตรงนั้นนะคะแล้วก็กำจัดทิ้งไปค่ะหน้าเราก็เลยดูใสขึ้นนะคะฝ้ากระจุดด่างดำก็เลยดูจางลงค่ะนี่คือ action นะคะของเลเซอร์กลุ่มนี้ค่ะซึ่ง Pico ที่บอกดรีมบอกว่ามันมาบัฟกับ Q-Switch ของเราก็คือว่า Q-Switch นะคะเป็นพลังงานนะคะที่ใหญ่กว่าก็คือในแบบของนาโนค่ะสิบยกกำลังลบเก้านะคะแต่ส่วนของ Pico จะเป็นสิบยกกำลังลบสิบสองค่ะดังนั้นเราก็จะได้ยินว่าเวลาที่เขาโฆษณาในเรื่องของการรักษาฝ้ากระจุดด่างดำอะไรเงี้ยคือยิงลงไปปั๊บนะคะเม็ดสีอ่ะมันจะแตกตัวเป็นเหมือนกับเม็ดทรายละเอียดยิบๆนะคะละเอียดกว่าในแบบที่ Q-Switch ทำได้ Q-Switch มันยังแตกตัวออกมาเป็นแบบว่าเศษที่มันใหญ่กว่าแต่อันเนี้ยเมลานินอะแตกตัวออกมาเล็กมากเลยเพราะฉะนั้นพอมันเล็กมากแล้วนะคะคือเม็ดเลือดขาวมันจะมากัดกินกันได้สะดวกสบายมากขึ้นนะคะมันก็เลยทำให้ผลลัพธ์ต่อการทำหนึ่งครั้งเมื่อเทียบกับ Q-Switch ดีกว่าอันนี้คือคำเคลมของนวัตกรรมของ Pico Laser นะคะเพื่อเม็ดสีค่ะแต่ทีนี้มันมาได้ยังไงล่ะกับคนเป็นหลุมสิวอ่ะก็คือว่าด้วยความที่นักวิทยาศาสตร์นะคะวิศวกรผลิตเครื่องมือแพทย์เนี่ยเขาก็หัวใสไงไหนๆมันก็ปล่อยพลังงานอะไรออกมาได้แล้วงั้นเราลองทำเลนอีกเลนหนึ่งมาไหมที่เรียกว่าเป็น microarray lens นะคะก็คือเป็นเลนที่มันสามารถทำให้แสงลำแสงตรงเนี้ยหนึ่งศูนย์หกสี่นาโนเมตรอะไรเงี้ยมันกระเจิงแสงฟึ่งออกมาได้นะคะกลายเป็นเหมือนดาวกระจายค่ะแล้วก็มุ่งไปที่ target ของ intra epidermal ฟังดีๆนะคะ intra epidermal ฟังอีกทีนึงค่ะ intra epidermal ค่ะ epidermal แปลว่าหนังกำพร้านะคะ intra แปลว่าข้างในค่ะ intra epidermal ก็คือว่าเป็นในชั้นหนังกำพร้าค่ะเออนะคะหรือว่าถ้าเกิดคุณหมอบิดเครื่องมือนะคะเปิดพลังงานที่มันเหมือนเปิดไฟแรงเหมือนแม่ครัวไงเปิดไฟแรงดันเข้าไปขึ้นอีกนะคะมันก็อาจจะได้ไปเหมือนแบบเป็นเอ่อเกิดแผลในชั้น superficial dermis ได้ค่ะทีเนี้ยน้อง Pico นะคะเป็นนวัตกรรมที่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เพื่อลดเม็ดสีเป็นหลักเนี่ยน้องจะถูกกลายค่ะเมื่อใส่หัว array ลงไปจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะคะไปเลียนแบบพวกเครื่องกลุ่ม fractional ค่ะที่มันเกิดแผลบางส่วนหรือว่า resurfacing เนี่ยแหละแค่เลียนแบบนะคะที่ต้องบอกว่าแค่เลียนแบบค่ะเพราะอะไร น้องยังไม่ได้เป็นแบบ resurfacing เต็มตัวหรอกค่ะ เพราะว่าด้วยตัวพลังงานของเขาที่เป็นแบบลบอะไรนะสิบยกกำลังลบสิบสองอ่ะเป็น pico เนี่ยนะคะ มันเล็กมากค่ะ ดังนั้นแล้วการเกิดแผลของเขานะคะ มันจะเน้นในการเกิดแผลที่อยู่ข้างล่างอะค่ะ ก็คือในชั้น intra epidermal ค่ะ หรือที่บอกว่าคุณหมอบิดไฟแรงขึ้นนะคะ ก็จะเป็นแบบ superficial dermis ได้เหมือนกันค่ะ เกิดแผลที่บริเวณตรงนั้นนะคะ แต่ว่าบริเวณด้านบนเนี่ยไม่ได้เน้น และก็อาจถ้าสมมติคุณหมอบิดแรงเกินไปจนโอ้โหหมอหนูทำหน้ามานี่คือเหมือนแบบน้ำมะเขือเทศอาบหน้าแบบทุกรอบเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็อาจจะทำให้เกิดการทำลายล้างสูง แล้วก็ใกล้เคียงเลียนแบบนะคะ resurfacing device มากๆเลยตรงที่ว่าเกิดแผลด้านบนไปด้วยนะคะ ซึ่ง Dream เคยทำคลิปไปแล้วแหละว่ามันมีข้อดีและข้อเสียค่ะ เพราะบางคนทำแล้วรอด บางคนทำแล้วไม่รอดก็หน้าไหม้นะคะ เพราะน้องไม่ได้เกิดมาเป็น resurfacing ค่ะ แต่ว่าเราอย่าพยายามนะคะ ที่จะดันนะคะ พลังงานสูงๆไปเพื่อให้น้องทำตัวเหมือนเป็น resurfacing อะค่ะ มันมันไม่ใช่ มันผิดประเด็นนะคะ ทีนี้กลับมาที่หัวข้อข้อสองเราค่ะ ว่าทำไมดรีมถึงไม่เห็นด้วยว่า Pico ดีที่สุดในการรักษาหลุมสิวค่ะ เนื่องจากว่าเหตุผลทั้งหมดที่บอกมาเนี่ยแหละว่าน้องไม่ใช่ resurfacing device นะคะดรีมยังคงมอง อันนี้เป็นความคิดเห็นของดรีมนะคะดรีมยังคงมองว่าคนที่เป็นหลุมสิวนะคะ เรามีปัญหาเรื่อง texture อย่างมากเลยนะคะ แล้วเราก็มีปัญหาเรื่องของ volume loss ไปด้วยนะคะ คือปริมาตรนะคะของชั้นผิวหนังเนี่ยมันหายไปแล้วก็ disfigure ค่ะ รูปร่างมันบิดเบี้ยวอย่างนี้ไปเลยนะคะ ดังนั้นแล้วค่ะ เราเลยต้องการอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ที่มันปรับปรุง texture เราอย่างหนักเลยนะคะ และ texture ก็คือพื้นผิวที่อยู่ด้านบนเนี่ย สิ่งที่มันจะทำได้ก็คือ มันต้องมีเครื่องอะไรสักอย่างที่มาทำให้เราเกิดแผลทั้งข้างบนและข้างล่างค่ะ ไม่ใช่แผลที่เราจะไปมุ่งเน้นกับการแบบให้เกิดแผลข้างล่าง แล้วก็ให้หน้ามันฟูๆขึ้นเฉยๆอะค่ะ มันต้องมีข้างบนลงมาด้วยนะคะ เจาะลงไปจากบนลงล่างไปเลยค่ะ มันก็คือพฤติกรรมของการเกิดแผลในแบบเครื่องมือ resurfacing ไงล่ะ อะไรก็แล้วแต่ถึงไม่ชอบ Venus Viva ของหมอดรีมนะคะ คุณจำเป็นจะต้องเลือก resurfacing device มาอย่างหนึ่งค่ะ ชอบอะไรก็ไปซื้ออันนั้นนะคะ ต้องเป็น resurfacing device เท่านั้นนะคะ มันถึงจะตอบโจทย์คนหลุมสิว ไอ้ที่แบบว่าบอกว่ากระตุ้นคอลลาเจนได้ข้างๆคูๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ต้องไปซื้อเปลืองเงินค่ะ และประโยคเมื่อกี้ก็เป็นที่มาของข้อสามค่ะ ไม่ต้องพักฟื้นทำแล้วแต่งหน้าได้เลยอ๋อไม่ต้องพักฟื้นก็ไม่ได้อะไรค่ะทำแล้วเหมือนไม่ทำ <laughs> จริงๆ จริงๆ คือคุณต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าหลุมสิวของเราเนี่ยนะคะ มันเป็นโครงสร้างที่ disfigure ค่ะ บิดเบี้ยวไปเลยค่ะ architecture ระบบสามมิติของผิวหนังพังค่ะ เนื้อเยื่อแหว่งไปเลยนะคะ ไม่ใช่งานง่ายๆนะคะ คือ อะอย่างนี้ค่ะดรีมจะบอกให้นะคะว่ามันเป็นคำหลอกลวงแบบคลาสสิกมากๆเลยสำหรับเครื่องมือเลเซอร์หรือเครื่องปล่อยพลังงานได้อะไรอย่างหนึ่งที่มันมีหลายๆหัวอ่ะเออคือมีสารพัดหัวเลยค่ะแล้วเขาก็ขายเราทุกอย่างเลยนะสิวฝ้ากระจุดด่างดำเอ่อลดริ้วรอยหลุมสิว ยกกระชับเอ้ยขายหมดเลยนี่นะในเครื่องเดียวกันเนี่ยนะโอ้โหอะไรมันจะเป็นเครื่องครอบจักรวาลดีเลิศประเสริฐศรีสามสิบบาทรักษาทุกโรคขนาดนั้นนะคะมันไม่มีหรอกค่ะทุกคนจริงๆมันไม่มีนะคะเครื่องหนึ่งเครื่องเนี่ยเขาจะมีจุดเด่นอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะซึ่งคุณจะต้องหาให้ได้
แล้วคุณจะหายังไงล่ะ ก็เนี่ยฟังช่องหมอดรีมไปเรื่อยๆอะค่ะ คือ
เราจะต้องไปศึกษากลไกการออกฤทธิ์ของเครื่องอะค่ะแล้วเราจะจับจุดได้เลยว่าเครื่องเครื่องนี้มันเด่นอะไรยังเหมือน pico ที่ดรีมบอกไปไงคะว่า pico เนี่ยเด่นในเรื่องของการลดเม็ดสีถูกไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วคนไข้ดรีมที่ไปทำมาทั้งหมดก็เลยบอกว่าหน้ามันดูใสขึ้นนะคะแต่เรื่องของหลุมสิวอะที่ถูกเคลมมาในหัวอเลอะไม่เด่นเลยค่ะเมื่อเทียบกับ resurfacing ที่เคยทำนะคะเด่นกว่านี่ไงคะเราจะต้องจับจุดให้ได้นะคะโดยการศึกษากลไกการออกฤทธิ์ของเครื่องอย่างแท้จริงค่ะว่าเขาทำอะไรไม่ใช่แค่ว่าเขาบอกว่ามันกระตุ้นคอลลาเจนได้แล้วก็แห่กันไปซื้ออย่างเงี้ยค่ะกระตุ้นได้ยังไง กระตุ้นคอลลาเจน ลักษณะโครงสร้างยังไงนะคะต้องศึกษาด้วยค่ะ ไอ้ข้อสามนะคะก็จะต่อเนื่องมาจากอันนี้แหละว่าคือไอ้เครื่องที่บอกว่าโอ้ยไม่ต้องพักฟื้นทั้งหลายทั้งแหล่ไม่ต้องไปซื้อเลยค่ะเพราะว่าที่มันไม่ต้องพักฟื้นได้มันไม่ใช่เครื่อง resurfacing ไงมันไม่ได้ปูผิวใหม่ได้มันไม่ได้เกิดแผลที่จากแบบว่าชั้นหนังแท้และหนังกำพร้าทะลุลงไปอย่างนั้นได้แล้วก็จัดโครงสร้างระเบียบผิวหนังใหม่ให้มันเรียงตัวเป็นเนื้อเยื่อที่เป็นระเบียบมากขึ้นเรียบเนียนมากขึ้นนะคะมันทำไม่ได้
แล้วเราจะไปยืนเท้าสะเอวด่าเขาได้ไหมคะว่าเขาหลอกเราอะคะว่าเอออ้าวไหนบอกว่ารักษาหลุมสิวได้เออมันเป็นแค่เครื่องแบบ rejuvenate เฉยๆ
มี neocollagenesis ได้แบบว่านิดๆหน่อยๆนะคะเออแบบหน้าแบบให้มันผิวมันเด้งๆเฉยๆแต่มันไม่สามารถแบบว่าเกิดแผลแบบบิดโครงสร้างหลุมสิวอย่างนี้ให้มันกลายเป็นแบบเออโครงสร้างที่มันดีขึ้นอย่างเงี้ยทำไม่ได้เลยนะคะ disfigure เป็น figure ที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยทำไม่ได้หรอกเหมือนเน้นแบบอารมณ์คอลลาเจน remodeling ซะมากกว่าค่ะคือการเรียงตัวเป็นระเบียบของคอลลาเจนมากกว่าการทำเกิด neocollagenesis นะคะคือการสร้างคอลลาเจนใหม่คือต้องทำไอ้เครื่องพวกนี้ประมาณสิบครั้งได้มั้งเออ remodeling ไปเรื่อยๆๆๆจนแบบมันจะถึงได้มีการกระตุ้นแบบคอลลาเจนสร้างใหม่เลยนะคะแต่ถ้าเป็นกลุ่ม resurfacing อ่ะโอ้ยครั้งแรกก็ neocollagenesis แล้วค่ะเออสร้างใหม่แล้วละค่ะ ไม่ต้องรอแบบหลายๆรอบนะคะเครื่องใดนะคะที่เขามาหลอกขายเราเพราะเขารู้ไงรู้แค่จุด pain point ของคนหลุมสิวอะคือไม่อยากเจ็บแล้วนะคะไม่อยากแบบพักฟื้นนานแล้วนะคะเขาก็เลยเอาจุดนี้นะคะมาหลอกเราไงว่าลองเครื่องใหม่ล่าสุดนี้สิเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะไม่ต้องพักฟื้นเลยอะไรอย่างนี้เนี่ยนะคะยังไม่มีมันไม่มีค่ะมันไม่มีนวัตกรรมใหม่อะไรทั้งสิ้นนะคะที่แบบว่ารักษาคนหลุมสิวได้โดยไม่ต้องพักฟื้นค่ะมันไม่มียุคนี้ของเรานะคะอยากจะได้เนื้อผิวใหม่เนื้อเยื่อใหม่มันต้องเกิด cell injury เท่านั้นค่ะ ก็คือการเกิดแผลเนี่ยแหละค่ะ ดังนั้นเราเลยจำเป็นจะต้องเกิดแผลค่ะ คนหลุมสิวก็เลยยังจะต้องยังทนอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ เกิดแผลซ้ำๆแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกจากเครื่องมือ resurfacing device ค่ะ ที่เกิดแผลทั้งหนังแท้และหนังกำพร้าแบบนี้แหละค่ะ